สวัสดีจ้า มาเข้าครัวก่อนเข้าสวนจ้า วันนี้จะจัดสองเมนูนะคะ ของผักกาดหอมแล้วก็ของคุณเลมโบ้ค่ะ เรามีอ่า หมูเนื้อแดงนะคะซี่โครงหมูค่ะมะเขือเทศ หน่อไม้ฝรั่งตามด้วย ขนุนอ่อนในกระป๋องนะคะ แล้วก็ กวางตุ้งฮ่องเต้ที่คุณแลมโบ้ชอบนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวตามมาทีหลังนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือค่ะ สั้น โอ้ยลมมันเย็น เดือดแล้วใส่ซี่โครงหมูนะคะ เกลือนะคะ สั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกด้านหนึ่งเราจะทำให้ชมด้านเดียวก่อนนะจ๊ะ พริกไทยดำนะคะ แบบ เอาเม็ดแล้วมามาตำนะ หอมจะแบบนี้นะคะ สวัสดเพชรป่า ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ จะใส่รสดีพืชผักนะคะ ของที่นี่นะคะอัลครีดะ ก็ต้องระวังหน่อยเพราะเขาจะเค็มนิดๆนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะขยำขยำหอมก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะคะ ขั้นตอนรวบรัดจ้ะ ในระหว่างที่เราหมักหมูเอาไว้นะคะ เราก็มาดูแลเรื่อง ต้มซี่โครงหมูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่เกลือไปอย่างเดียวนะคะซี่โครงหมูก็เริ่มได้แล้วจ้ะ เราจะใช้พริกแกงแดงนะคะ แกงมะนุนสูตรดัดแปลงเน้อเจ้า ต้นตำรับอยู่ตั้งบ้านเฮานะ ใส่กะปินะคะ ชูรสจ้า ใส่มะนุนเลยเจ้ามะนุนหรือว่าขนุนหรือว่าบักมี่เด้อ โคะโคะโคะหอมขนาดเลยอะหอมขนาดเลย อืมอ่ะเคี่ยวไปสักนิดนึงนะคะ ระหว่าง ซี่โครงหมูกับขนุนจ้ะ เคี่ยวไปได้พักหนึ่งแล้วนะคะในระหว่างที่เคี่ยวไปหอมก็มาหั่น ผักหั่น กระเทียมอะไรเพื่อจะเตรียมทำ เพื่อทำสเต็กหมูให้คุณเลมโบ้นะขอชิมก่อนค่ะ อืมเป็นยังไงเป็นยังไง เติมน้ำปลานิดนึงนะคะ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะเพราะว่าทีนี้เราก็มาใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือส้มมะเขือส้ม เพื่อเป็นการถนอมมะเขือเทศด้วยนะคะ สีสันก็ได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ สมมติว่า เอฟ ซี ยื่น ชะอม ชะพูอะไรมาให้แล้วกันจ้ะสมมติเอาเนาะเพราะเราก็หาได้เท่านี้นะจ๊ะ อยากจะใส่ต้นหอมนะสีเขาจะได้ดูเขียวเหลืองแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่กลัวผิดสูตรมากเกินไปเดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่นเอา โอ้ยจะเปะจะเปะจะเปะ อันนี้หอมจายกไว้ก่อนนะคะ เรามาทำสเต็กกันต่อ ตั้งกระทะนะคะนี่นะคะมาการีนสำหรับการ ทอดทำทำสเต็กค่ะ เราใส่เยอะนะเพราะว่าเราจะต้อง มีสองขั้นตอน วันนี้เรากระทะสแตนเลสนะคะ อันนี้เขาจะร้อนดี นานๆจะเอาออกใช้งานจ้ะ อันนี้จะทำไว้ให้พี่โบก่อนจะเข้าสวนนะคะเพราะว่าวันนี้หอมจะรีบเข้าสวนแดดดีมากแล้วก็จะไปดูแลเรื่องสตรอเบอรี่ค่ะ ซี่โครงหมูนะคะเราซื้อมาแพ็คใหญ่แล้วก็มาแบ่งแยกถุง ไว้แบบนี้นะเอาเข้าช่องฟิตไว้เลยจ้ะ มาดูค่ะ ได้แล้วนะคะคุณแลมโบ้ก็จะทานประมาณนี้จ้ะ ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ไม่ดิบ ได้แล้วได้แล้ว อันนี้เราใส่หน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะ ผักนะคะ ล้างให้เรียบร้อย ไม่หั่นนะคะ เราทุบโคนๆมันนะคะ หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเลือกกินแต่ช่วงปลาย <laughs> เราก็ได้น้ำจากการ ทอดหมูนะคะ มาผัดผักค่ะ เดี๋ยวทำน้ำกีวีทีหลังนะคะ ในขณะที่รอผักสุดสุกนะคะ กระเทียมค่ะ หอมแดง หอมใหญ่จ้า ว้าว สุกแล้วสุกแล้ว ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยค่ะ หอมหอมเลยครับ สเต็กยอดผัก โอ้ยทำไมมันหอมจังขอสักต้นนะ อือหือ อร่อยมากอ่ะ คุณเลมโบ้เขาก็จะทานแบบนี้นะคะ มันมันฉ่ำๆแบบนี้จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำกีวีกัน เราจะมาทำน้ำกีวีด้วยนี่นะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพด เราก็ใส่เนยลงไปนะคะ ผัดด้วยกระทะเดิมเลยนะ เพราะว่ากระทะของเรามันไม่ไหม้ เพียงแต่หอมๆ ไม่ได้กดกล้อง อันนี้คือเราก็เอาสามอย่างที่เราปั่นเมื่อกี้ลงไปจ้า ผัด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 ให้หอมนะคะ เกลือนิด เกลือนิดเกลือนิด พริกไทยดำ เป็นเม็ดแล้วเรามาตำนะมันจะหอมจ้ะอ่ะทีนี้ก็ผัดให้มันหอมนะคะ เราก็ล้างเครื่องปั่นลงไปนะคะ สามารถใส่น้ำได้เพราะเราจะมีแป้งข้าวโพดให้มันเซฟตัวนะ จากนี้เราก็ใส่แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำนะคะ เราจะเอาน้ำกีวีเยอะหน่อยจ้ะวันนี้นะคะเพราะว่า คุณเลโบน่าจะทานได้หลายจานอยู่จ้ะ ก่อนจะเดือดเราใส่นมนะคะเมียร์ค่ะ จากนี้ก็รอให้เซตตัวจ้ะ เราจะมีซอสดำใส่นะคะ คุณเลมโบ้กำลังจะไปลงยิมนะคะ ไปลงยิมอันนี้หอมก็จะใส่ซอสดำจ้ะ ซอสดำนะคะนี่ นี่นะคะ เอ๊ะ ทิมมินแอนด์สคลิง อ่า ชิมนิดนึงนะคะ รสชาติก็โอเคนะแต่ว่าอยากจะเติมเกลือสักนิดหนึ่ง สูตรฝรั่งนี่ไม่มีน้ำปลานะคะ ปิดไฟเลย เราก็ได้น้ำกีวี จากแป้งข้าวโพดเรียบร้อยแล้วนะคะ คนกลับจากโรงยิมก็จะได้ทานเดี๋ยวแม่แม่ครัวก็จะต้องรีบเข้าสวนจ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำกีวีแป้งข้าวโพดเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับข้าวคั่วนะคะ จะไม่ไม่ใช่แป้งละเอียดเหมือนกับแป้งทั่วไปนะคะ ได้แล้วค่ะ พ่อบ้านไปลงยิมนะคะ มาจะทานข้าวกับแม่ครัวนะคะ แกงซี่โครงขนุนอ่อน สเต็กหมูของพ่อบ้านจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานข้าวกันนะ วันนี้หอมไม่ได้ตั้งโต๊ะนะคะ บอกตรงๆเลยว่าแม่ครัวยังอยู่ในชุดนอนค่ะ แปรงฟันอย่างเดียวหน้ายังไม่ทันได้ล้างนะ เพราะว่า จะรีบเข้าสวนแต่ก็ต้องมาจัดอาหารก่อนจ้ะ ลมอื้ออึงพี่น้องแสงแดดด้วย อืม อร่อยมาก ซี่โครงร่อนแบบนี้เลย มัน ได้รสชาติจากมะเขือเทศหวานๆนี่แหละ อืม อร่อยที่สุด ลำขนาดอะ สุดล่องคอดีจ้ะ อืม นี่ขนาดเครื่องไม่ครบนะคะ ยังอร่อยจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามมาเข้าครัวทำกินง่ายๆ ครัวไทยในสวีเดนด้วยกันจ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย